มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิธีกดเงินสดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เชื่อว่าผู้ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น หลายคนมักจะมีคำถามว่าเงินส่วนไหนที่เราสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้บ้างนะคะ หรือว่าจะนำบัตรคนจนไปใช้เหมือนเป็นบัตร ATM เลยได้หรือไม่ ใครยังสงสัยเรื่องนี้อยู่วันนี้ทีมข่าวจะพาผู้ชมมาดูรายละเอียดกันชัดๆนะคะ จากข้อมูลในเดือนกรกฎาคม 2563 วงเงินที่สามารถถอนจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้มีดังนี้ค่ะ เงินซื้อสินค้าอุปโภคแล้วก็บริโภคนะคะ ได้ 200 ถึง 300 บาท ได้ทุกเดือนนะคะ แต่ว่ากดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ ค่าโดยสาร รถโดยสารสาธารณะนะคะ รถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาท รถบขส. 500 บาท รถไฟ 500 บาท ได้ทุกเดือน แต่ว่าเปิดเป็นเงินสดไม่ได้ค่ะ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะคะ 45 บาททุก 3 เดือนค่ะ เบิกเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ ใช้เป็นส่วนลดที่ร้านค้าได้ค่ะ เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะคะ 50-100 บาท ได้ทุกเดือนนะคะ จนถึงกันยายน 63 เบิกเป็นเงินสดได้เฉพาะอายุเกิน 60 ปีนะคะ คืนภาษี 5% ไม่เกิน 500 บาท ได้ทุกเดือนนะคะ จนถึงกันยายน 63 เบิกเป็นเงินสดได้ ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ใช้จ่ายผ่านบัตรในเดือนก่อนหน้านี้นะคะ ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาท ได้ทุกเดือนจนถึงเดือนกันยายน 63 เบิกเป็นเงินสดได้เฉพาะครัวเรือนที่ใช้ไฟในอัตราที่กำหนดเท่านั้นนะคะ ค่าน้ำประปานั้นไม่เกิน 100 บาท ได้ทุกเดือนค่ะ จนถึงกันยายน 63 เช่นกัน เบิกเป็นเงินสดได้เฉพาะครัวเรือนที่ใช้น้ำในอัตราที่กำหนดเช่นกันค่ะ เงินเยียวยาโควิด-19 นะคะ 3,000 บาท งวดของเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 63 นะคะ จ่ายทีเดียวในเดือนกรกฎาคม เบิกเป็นเงินสดได้เฉพาะผู้ที่ยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลืออื่นๆ ของทางรัฐบาลจากสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ วิธีกดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เราสามารถถอนเงินสดจากบัตรคนจนได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย โดยทำตามขั้นตอนก็คือ 1. สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใส่รหัส 6 หลักนะคะ ดังภาพที่ปรากฏนะคะ และ 2 เมื่อเข้าหน้าเมนูให้กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ หากตู้ ATM ไหนไม่มีให้กดเลือกนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่สามารถถอนเงินจากบัตรได้ ดังนั้นต้องหาตู้ ATM ที่เมื่อสอดบัตรแล้วก็ใส่รหัสเข้าไป มีข้อความให้กดเลือกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบนี้นะคะ 3. กดปุ่มขอดูยอดเงินคงเหลือ เพื่อตรวจสอบว่ามีเงินโอนเข้ามาหรือยังนะคะ หรือว่ามียอดเงินที่สามารถกดได้เท่าไหร่ โดยยอดเงินคงเหลือที่ใช้ได้จะแสดงให้เห็นในหน้าจอค่ะ 4. ระบบจะถามนะคะว่าท่านต้องการบริการอื่นอีกหรือไม่ หากว่าต้องการถอนเงินให้กดปุ่มต้องการนะคะ 5. หน้าจอจะกลับมาที่หน้าเมนูค่ะ หลังจากนั้นให้กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้งหนึ่งค่ะ 6. กดปุ่มถอนเงินนะคะ 7. ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนขั้นต่ำ100 บาท ถอนได้ไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ เช็คจำนวนเงินที่ต้องการถอน หากถูกต้องให้กดปุ่มถูกต้อง แล้วรอรับเงินค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ